แล้วเนี่ยจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือเพลงสบู่ของพี่สแตม สบู่ปะวะ ชื่อเพลง
ทำไมอ่ะ
สบู่ก้อนนั้นฉันยังเก็บไว้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผ้าผืนนี้
เออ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 
แต่งไม่ได้ inspire มาจาก part ของ663ที่เหลียง
หรอ
เฉาเหว่ยเล่นใน part ต่อไปเพราะว่าเหลียงเฉาเหว่ยก็ลืมแฟนเก่าไม่ได้ที่เป็นแอร์โฮสเตส
หรอ อ๋อ
เฝ้ารอให้เธอกลับมาไม่ได้เฝ้ารอคือรู้สึกว่าต้องใช้เวลากว่าที่จะทำใจได้เพราะฉะนั้นเขาเยียวยาตัวเองด้วยการที่คุยกับสิ่งของที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
คุยกับสบู่คุยกับผ้าเช็ดตัวคุยกับปลา
คุยกับสิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้ได้จดจำ
สบู่ก้อนนั้นอันนี้มันมีซีนหนึ่งที่แบบไม่นั่งคุยกับสบู่ว่ามันผอมลงอ่ะ
พอมันเป็นหนังยุคก่อนอะเราไม่รู้สึกถึงการ push off ของมันเนาะเรามันไม่ได้ push คนดูออกแต่ถ้าเราเป็นหนังยุคนี้สมมติว่าวันนี้
เออ
GTH บอก กูทำหนังเรื่องนึงเป็นหนังโรแมนติก
อืม
แล้วแม่งนั่งคุยกับสบู่อะ กูว่าแม่งแปลก
อ่า
เพราะว่ามันเป็นสบู่กด
เออเออ
เดี๋ยวนี้เธอกดไม่ออกเลยนะ
ซึ่งกูจะบอกว่าแม่งเป็นจริงๆเพราะว่าเอาจริงถ้าเราจะมาวิเคราะห์ในเชิงบริบทของสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยมันคือ ในยุคนั้นน่ะมันไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เอ
กิจกรรมมันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างการจะเจอคนสักคนหนึ่งเนี่ยหรือเจอคนใหม่เราปัด
อยาก
Tinder ไม่ได้
ยากเจอในบาร์
เออ
เจอแม่สาวข้างห้อง
เออ
เจอที่ป้ายรถเมล์เจอบนรถไฟ
แล้วเวลามึงจะลืมใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันอย่างที่บอกว่าณตอนนี้อกหักไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปทำนู่นเดี๋ยวกูดูนี่เดี๋ยวกูเข้า Tinder นู่นนี่นั่น
กูนอนดูซีรีส์กูเข้า
อืม
IG ปัดไป DM ไปนู่นนี่นั่นเข้า
อืม
Tinder Bagel เหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมด
เริ่มใหม่ได้แต่ยุคนั้นก็ไม่ได้ก็ต้องคุยกับสบู่
เออ
ซึ่งเอาจริงมันก็ ยุคนี้เบียวใช่แต่ในยุคนั้นเราก็ว่ามันก็อาจจะมีสิทธิ์ในความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะมันไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ